และมันก็กลับมาอีกแล้ว <laughs> ใช่ คูณสอง แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องฟาร์มไว้ก่อน ฟาร์ม ฟาร์มรายวันกัน เท่านี้ก็เรียบร้อยไปเราฟาร์มกันดีกว่า ตั้งแต่มันอัพมากี่สัปดาห์นะ มันก็ยาวขึ้นอีก นานขึ้นกว่าเดิมอีก จะได้ไม่ต้องฟาร์มทีละหนึ่งสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์ รีทีหนึ่ง แต่แบบนี้ดี เหมือนกัน กลึกกันหรือไม่ โอ้ย ฮึบ damage จินตภาพ แต่แม่งเป็นไฟ เออ ไม่รู้สิ โทปาสเอะมันก็ ยากว่ะ อืม สวย เอช พี เอช พี เอช พี ไม่เอา ไม่เอา เอช พี ชึบ เอช พี โอ้อันนี้เกลือ จินตภาพ อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ เอ้ย แต่ห้าขีด ความเร็วเดฟโจมตีต่อเนื่องเด็ด เอฟเฟกต์ทำลายล้าง What the fuck อะไรกันนี่ อ่า เข็ม โอ้โอ้ มันสวยหมดเลยเนี่ย โอ้โห ออฟรองอะดี ออฟหลัก เข็ม เนี่ยมันควรจะเป็นอย่างเงี้ย ถ้า เอ ขีด เค เปอร์เซ็นต์มาอยู่บนนะ สวยเลย เพิ่ม damage ควอนตัม แต่ก็ไม่ดีอัตราฟื้นฟู ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้เราต้องการ แต่ก็โอเค เอ้ย รอบนี้ไม่เกลือเป็นไปได้ยังไง นี่อันหนึ่ง จินตภาพอีกแล้ว ทำไมจินตภาพมันมาอยู่กับไฟวะเนี่ย เพื่อนกันเลย โอ้โห หนักนะ อืม ดิงยุนเนี่ย อืม เอาเก็บไว้พิจารณา เดฟ โอ้โห ไปเลย เอช พี อืม เอช พี ทิงยุนวะเนี่ย แต่กูอยากได้สปีดว่ะ ชึบ เอ ที เค เอช พี เอช พี เดฟ ทำให้ดาเมจ วันเชิญ โหแต่มัน อืม สี่สถานะ กับชินภาพ ก็ไม่ได้ เคความเร็ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กายภาพความเร็ว อันนี้เอาลองดูแล้วกัน เอช พี โอ้โห หนัก ไม่เอา ไม่เอาครับ ไม่เอา เอช พี เดฟความเร็ว แต่มันก็ไม่ใช่ damage อะดิ จินตภาพอีก มันเป็นอะไรกับจินตภาพกับควอนตัมเลย อืม ก็น่าสนใจอยู่ ทาคิ เอาเอฟเฟกต์ทำลายล้าง ควอนตัมน่าสนใจนะนี่ ใครกันน่าที่จะใส่ชิ้นนี้ ชืบเดฟ โอ้ เห็นเดฟแล้ว ใจสลาย no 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 อันนี้ก็เดฟ โอเค เอาไปเลย อืม เดฟสาม เอช พี เอ ที เค ไม่เอานะ ขอลอง โอ้โห เดฟอีกแล้ว โอเค อันนี้เริ่มดีแล้ว เดฟฟอร์มเร็วต้าน แต่ไม่ดี ไม่ดี น้ำแข็ง เอช พี เดฟ เอฟเฟกต์ทำลายล้าง โอ้โห ถ้ามี เอ ที เค จะดีมากเลย แต่ไม่เอาอันเนี้ย พืบ พอกัน
Take a rest. It's time for tea and cakes.
มันยังเหลืออีกสี่รอบไหม นี่ลิก เหลืออีกสี่รอบ เดี๋ยวที่เหลือเอาไปฟาร์มเองแล้วกัน เดี๋ยวผมฟาร์มเอง อีกสี่รอบต้องไปเล่นในนี่กัน เฮ้ย ตู้ ตู้ถัดไป ก็ยังเป็นทิงหยุน เหลืออีกสี่วันนะ สำหรับซันเดย์ ใครเปิดก็เปิดเลย เดี๋ยวผมขอเก็บไว้ รอดูกัน หลุดไปจากแรปป้าเมื่อตู้ที่แล้ว <laughs> แต่ก็ไม่ได้เปิดเลย ขอให้โชคดีนี่ อืม ขอให้โชคดีกับการเปิดกาชา บาย